วันนี้คุณยายพาทำขนมแตงไทยปิ้ง หอมหวานมันอร่อยเคี้ยวหนึบหนับทำง่าย ขนมสมัยโบราณหาทานยาก พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ คุณยายจะใช้เป็นเนื้อแตงไทยสุก สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แป้งมันสำปะหลัง เจ็ดสิบห้า กรัม น้ำตาลทราย สามร้อยห้าสิบ กรัม มะพร้าวขูด สองร้อย กรัม ใครจะใช้เป็นมะพร้าวอ่อนก็ได้นะคะ เนื้อมะพร้าวคุณยายขูดเองค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยๆนวดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลย เติมกะทิลงไป ห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ จะใช้เป็นกะทิสดหรือว่ากะทิกล่องก็ได้นะคะ ปุ้ยเคยกินแต่ขนมแตงไทยที่นำมานึ่งนะคะ คุณยายบอกว่านำมาปิ้งก็ได้ จะมีกลิ่นที่หอมแล้วก็อร่อย ปุ้ยชอบทานแบบกรอบๆนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือป่นประมาณปลายช้อนค่ะ ผสมให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะนำมาห่อใบตองเลย เนื่องจากขนมมีเนื้อที่เหลวนะคะ ปุ้ยก็จะใช้วิธีการห่อแบบกรวยแบบนี้นะคะ นำใบตองสองแผ่นมาซ้อนทับกัน แล้วก็ม้วนให้เป็นรูปกรวยค่ะ จากนั้นก็ตัดขอบนะคะ แล้วก็ใช้ไม้กลัดกัดได้เลยค่ะ ตักเนื้อขนมใส่ลงไปในกรวยนะคะ โรยด้วยมะพร้าวเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ห่อเข้าหากันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ไม้กลัดกลัดให้อยู่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนำไปปิ้งได้เลย ส่วนอันนี้คุณยายก็จะทำเป็นกระทงขนมตาลเลยนะคะ แต่ใหญ่หน่อยค่ะ แล้วก็ตักขนมให้เต็มกระทงเลย จากนั้นก็นำมาปิ้งด้วยไฟอ่อน ปุ้ยชอบทานขนมปิ้งบนใบตองมากเลยนะคะ เขาจะมีกลิ่นที่หอม กินใหม่ๆเขาจะกรอบนอกหนึบในนะคะ กลับก็คือเอาใบตองอีกแผ่นหนึ่งวาง แล้วก็คว่ำหน้าลงไปแบบนี้เลยค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้ทั้งแบบนึ่งแล้วก็แบบปิ้งเลยนะคะ หรือว่าใครจะนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน นำเข้าเตาอบ หรือว่าหม้ออบลมร้อนก็ได้เช่นกันค่ะ ก็จะได้เนื้อขนมที่น่ากินแบบนี้เลย กินตอนร้อนๆ หน้าขนมก็จะกรอบอร่อยมาก ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ